สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีธนูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ประจำเดือนมิถุนาคมนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดา แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคอมเมนต์ให้พี่ดาด้วยนะคะ น้องๆท่านใดที่คอมเมนต์มาหรือ ท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามานะ เดี๋ยวพี่ดาจะไล่ตอบทีละคนเลยนะคะ เพราะคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะคะ ยังไงก็พี่ดาก็ขออภัยด้วยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ใครที่คอมเมนต์และแชร์ให้พี่ดา พี่ดาก็ขอให้รวยให้รวยทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็กราบงามๆนะคะ กับทุกๆท่านเลยนะคะ อันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงคือเรื่องงาน เรื่องงานในช่วงนี้นะคะ พี่ดาบอกได้เลยว่าจะเป็นงานที่จุกจิกใจนะคะ รู้สึกรำคาญใจนะคะ และเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นงานที่แบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรแบบอาจจะแบบ พ่อแง่แม่งอนกับเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกอึดอัด แต่ยังไงท่านก็ยังเห็นความสำคัญและความดีกับเราอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัว นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนร่วมงานช่วงนี้ก็โหยียวนกวนประสาทมากนะคะ สำหรับงานนะคะ แล้วก็ ท่านใดที่มีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย จะมีหุ้นส่วนหรืออะไรมาแบบมาขอร่วมหุ้นด้วยหรือเซ็นสัญญาคุณก็ดูเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรเอกสารหรือเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรทำเอกสารให้รัดกุมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องบานปลายในทีหลังได้ นะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ โชคลาภการเงิน โชคลาภการเงินก็บอกได้เลยว่าการเงินนะคะจะหมดไปกับ สิ่งใช้จ่ายในบ้านหรือว่ารถลาอาจจะเสียอะไรช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจนิดนึงนะคะ คนในครอบครัวอาจจะใช้เงินทองเยอะแยะหน่อยนะคะทำให้คุณอึดอัด ในช่วงนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชอบคอหวยอะชอบเสี่ยงโชคก็คือให้เล่นเลขใกล้ตัว เลขใกล้ตัวมีอะไรบ้าง เช่น รถบ้านวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีเซนส์อยากซื้อลอตเตอรี่ติดเอาไว้ซื้อไว้เลยนะคะ เล่นพอหอมปากหอมคอนะคะ ทุกๆท่าน นะคะ ส่วนเรื่องความรักในช่วงนี้บอกได้เลยว่า เหมือนต่างฝ่ายต่างเงียบอยู่ดีๆก็ไม่อยากคุยกันเบื่ออะไรอย่างเงี้ย คือมันสะสมกันมานานแล้วนะคะทุกๆท่าน แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะแบบ คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอะไรที่แบบเงียบไปซะ ปัญหาจะได้ไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วท่านใดท่านใดที่กำลังคบหาดูใจนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ศึกษาดูใจกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวคุณอาจจะคุยกันได้เดือนสองเดือนอาจจะมีปัญหามารู้ทีหลังเฮ้ยเขามีคนคุยเยอะเว้ยหรือคนที่เข้ามาอาจจะเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเสียอกเสียใจได้นะคะทุกๆท่าน นะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก ทางเดินปัสสาวะไตอะไรพวกนี้ระวังนิดนึงดื่มน้ำเยอะๆนะคะทุกท่าน ถ้ามีอาการพวกนี้ก็คือไปพบแพทย์นะคะ ถ้าดื่มน้ำแล้วอะไรแล้วมันไม่หายก็ไปพบแพทย์ ทุกอย่างมีทางออกนะคะ แล้วก็การทำทำบุญเสริมดวงก็คืออย่างที่พี่ดาบอกนะคะ ก็คือจะแก้ให้ชีวิตเราแบบเรื่องร้ายๆหรือเรื่องจุกจิกใจมันผ่านพ้นในชีวิตเราก็คือต้องไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ อ่านะคะ หรือว่า ไปทำบุญโรงพยาบาลศพนะคะทุกท่านแล้วก็จะผ่านไปได้ แล้วก็สุขภาพหรือเรื่องการเรื่องงานความรักสุขภาพร่างกายมันก็จะผ่านไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะมีตัวช่วยเข้ามานะคะทุกท่านขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดแชร์และคอมเมนต์ให้พี่ดานะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ